พรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ สี่ คู่นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดแนวทางการเล่นทั้งหมด สี่ คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยนะใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเปิดไปที่คู่แรกครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับกันมีกันทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ครับเจอกันมาต้องบอกว่าในเรื่องของสามเกมหลังสุดเนี่ยเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับโดยการที่ชนะทุกนัดเลยแน่นอนว่าฟอร์มของทางแมนยูเองนะผมตั้งแต่ปลดเทนฮากออกไปครับฟอร์มดีวันดีคืนครับนัดแรกเนี่ยก็ชนะทางเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์ ห้าสอง ครับในศึกคาราบาวครับครับหรือจะเป็นการที่เสมอเชลซีครับชนะทาง พี เอ โอ เค ซาโลนิก้ามาได้ครับก็ถือว่าฟอร์มได้ดูโดดเด่นมากๆนะครับผมของการคุมทีมของรุดฟานิสเตอร์รอยนั่นเองกับการกับทีมเยือนอย่างทางเลสเตอร์ซิตี้ครับไม่ชนะใครมาถึงสามเกมติดครับโดยการที่เสมอไปหนึ่งแล้วแพ้ไปสองครับโดยรวมก็ยังมีฟอร์มที่ย่ำแย่อยู่เหมือนกันแต่ในเรื่องของตัวความพร้อมเองนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ยังขาดในเรื่องของไทเลอร์มาเลเซียครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ลุคชอเมสันเมาส์คอบบี้ไมนูแล้วก็แอนโทนีที่ยังไม่พร้อมครับเพราะว่าขาดไปเยอะเหมือนกันกับการทางเลสเตอร์ครับที่ขาดแพสันดาก้าตัวเดียวนะครับผมแต่ให้มองโดยรวมแล้วก็ต้องยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับดูมีอะไรที่มันดูมีมากกว่าจริงๆครับขนาดในบอลถ้วยก็ยังกดเขายับครับและในนี้จะเหลืออะไรแต่แน่นอนว่าในเรื่องของทางแมนยูเองครับในการนัดส่งท้ายของทางรุดฟานิสเตอร์รอยเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นแหละว่าจะชนะขาดไหมแต่ผมก็มองว่าวันนี้แมนยูครับอาจจะมาเล่นแบบระวังระวังครับแบบจบสวยๆเก็บสามแต้มไปหวังเน้นชัวร์ในเรื่องของผลมากกว่านะครับผมไม่น่าเน้นสกอร์ครับตอนนี้ผมเลยมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่น่าจบถึงสองประตูครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ที่ทางเลสเตอร์ซิตี้ไว้ดีกว่านะครับแล้วไปดูคู่ที่สองครับที่ผมจัดให้ครับเป็นไก่เดือทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันไปเยือนทางอิปสวิชทาวน์นั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบ ครับเป็นศึกกระชับมิตรเป็นทางสเปอร์ชนะไปได้ด้วยสกอร์ สามศูนย์ เลยแน่นอนว่าสเปอร์เองนะผมเพิ่งแพ้กาลาตาสลายมาครับแต่ชนะวิลล่ามาได้ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ต้องบอกว่าเกมในบ้านของทางสเปอร์ครับดูโดดเด่นมากๆชนะมาแล้วหกเกมติดครับตั้งแต่เบรนท์ฟอร์ดคาราบักเวสต์แฮมอักมาแมนซิตี้หรือจะเป็นทางวิลล่าก็ทำได้ดีครับก็เกมในท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมครับดูโดดเด่นมากๆกับกันกับอิปสวิชทาวน์ครับในลีกตอนนี้ก็ยังไม่ชนะใครแม้แต่เกมเดียวครับก็เสมอส่วนใหญ่ครับก็โดยรวมก็ยังเป็นฟอร์มที่ย่ำแย่อยู่เหมือนกันแต่ในเรื่องของทางสเปอร์เองก็ยังขาดทางโรเมโรมิกกี้ฟานเดอร์เฟนครับที่ชาลิสันติโมเวเนอร์ก็ยังเจ็บอยู่แต่ซอนฮึงมินกลับมาแล้วครับก็ต้องยอมรับว่าทางท็อตแนมฮอสเปอร์ครับแอบดูมีภาษีที่ดีกว่าครับกับการกับอิปสวิชทาวน์ครับที่ยังขาดทางคาวินฟิลิปครับหรือจะเป็นทางตัวเซเบ้ครับออกเบเน่ครับที่ยังไม่พร้อมความพร้อมว่าขาดเยอะอยู่เหมือนกันนะผมแล้ววันนี้เล่นในบ้านสเปอร์และเกมในบ้านสเปอร์เขามีมาตรฐานดีขนาดนี้แล้วนะผมทีมอย่างอิปสวิชจะเป็นเหลืออะไรครับวันนี้ครับผมมั่นใจว่าทีมอย่างทางท็อตแนมฮอสเปอร์ครับก็น่าจะชนะได้แบบชิวๆครับสองประตูมีเห็นครับรอลุ้นประตูที่สามครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางไก่เดือทองท็อตแนมฮอสเปอร์ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สามครับที่ผมจัดให้ครับเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองคู่นี้ครับเจอกันมานะครับผมนัดล่าสุดจบที่เสมอนะครับผมแต่ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็เป็นทางในเรื่องของเกมไปเยือนครับใครเกมไปเยือนก็ชนะไป แน่นอนว่าในเรื่องของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์เอง สาม เกมหลังสุดครับชนะมา สาม เกมติดครับชนะคริสตัลพาเลซชนะเลสเตอร์ซิตี้ครับชนะเวสต์แฮมครับและชนะด้วยสกอร์ สามหนึ่ง สามศูนย์ เนี่ยโอ้โหมาตรฐานดีมากๆเลยกับการทีมเยือนนะครับผมอย่างทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับในการแข่งขันมา สาม เกมหลังสุดเดี๋ยวชนะไป สอง เกมครับแพ้ไป หนึ่ง เกมแพ้กับเชลซีครับชนะเชลซีได้ในบอลคาราบาวครับครับแล้วก็ชนะอาร์เซนอลได้นะผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันแต่แน่นอนว่าในเรื่องของทางนิวคาสเซิลครับเกมไปเยือนก็ยังดูไว้ใจไม่ได้เพราะว่า สาม เกมหลังสุดที่ไปเยือนเนี่ยไปแพ้ฟูลแลมเสมอเอเวอร์ตันแพ้เชลซีเนาะเกมไปเยือนยังไม่ดีพอครับแล้วก็ในเรื่องของตัวความพร้อมเองนะครับผมทางนิวคาสเซิลเนี่ยยังขาดในเรื่องของแนวรับครับจามาลลาเซลสวินบอตแมนครับคีแรนทิปเปียและคารัมวิลสันที่ยังไม่พร้อมครับกับกันกับน็อตติงแฮมฟอเรสต์ครับก็ต้องบอกว่าความพร้อมดูดีเลยนะครับผมขาดโอวิโอล่าตัวเดียวนะครับผมแต่ที่เหลือพร้อมครับคิดวูดนะครับผมไลอันเยนครับหรือจะเป็นทางแอนโทนีอิลันกามอร์แกนกิฟไวโอ้โหความพร้อมดูดีเหมือนกันเยอะครับแล้ววันนี้เล่นในบ้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยนะผมแต่ต้องบอกว่าสองทีมนี้ครับมันมีจุดเด่นอย่างนึงเลยนะครับผมที่เรามองได้อย่างชัดเจนคือในเรื่องของเกมรุกครับเกมรับเนี่ยของนอตติงแฮมฟอเรสต์แอบดูแย่อยู่แล้วนะครับผมแต่เกมรุกดูเรื่องเหมือนกันแล้วก็ช่วงนี้ในเรื่องของนิวคาสเซิลเองก็มักจะรักษาสกอร์ไม่ค่อยได้ครับผมก็เลยมองว่าทางนิวคาสเซิลวันนี้ยังไงเขาต้องมาเปิดเกมรุกเพื่อหวังสามแต้มอยู่แล้วแล้วมาเจอนอตติงแฮมที่เป็นเกมรุกจ๋าๆแต่ว่าเกมรับดูขาดหายไปเนี่ยผมมั่นใจว่าในเรื่องของทางคู่นี้นะครับผมน่าจะเปิดเกมแรกกันแบบสุดๆกันเลยนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าสกอร์สูงมีโอกาสได้ยิ้มหวานมากที่สุดแล้วครับวันนี้ขอจิ้มที่ทางสกอร์สูงคู่นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางสิงห์บลูเชลซีครับเปิดบ้านต้อนรับกันไปเยือนทางไอ้พันใหญ่อาร์เซนอลนี่ครับก็เป็นศึกลอนดอนดาร์บี้เนาะคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นอาร์เซนอลเล่นในบ้านเนี่ยก็ชนะทางเชลซีไปได้ด้วยสกอร์ ห้าศูนย์ เลยแล้วก็อาร์เซนอลบุกไปเยือนทางเชลซีครับก็จบเสมอครับแน่นอนว่าทางเชลซีเองนัดล่าสุดครับโอ้โหโชว์ฟอร์มโหดครับกดโนอาไปด้วยสกอร์ แปดศูนย์ เลยหรือจะเป็นการที่บุกไปเยือนเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ครับแต่เกมในบ้านของเชลซีครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเนี่ยมีแพ้แมนซิตี้เกมเดียวครับที่เหลือเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับโดยการที่ชนะไปถึงหกเกมครับเสมอไปสองเกมนะครับผมเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์กับพาเลซครับแต่ก็ชนะมาได้เนี่ยโนอานิวคาสเซิลนะผมเคเกนไบตันบาโลเนี่ยก็ทานมาได้หมดครับก็ต้องยอมรับว่าเชลซีเองก็มาตรฐานดีเยี่ยมเหมือนกันกับการกับทีมอย่างอาร์เซนอลครับนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้มิลานมานะผมไปแพ้นิวคาสเซิลก็ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ได้ต่างจากแมนซิตี้เลยครับสะดุดกันทั้งคู่ครับแล้วก็ในเรื่องของตัวความพร้อมเนี่ยโอ้โหอาร์เซนอลเนี่ยขาดเยอะเลยครับทั้งในเรื่องของคาราฟิโอลี่คิรันเทียนี่โทมิยาสุแดนกลางก็เมริโน่ครับหรือจะเป็นดีแคลไลท์ก็ไม่พร้อมครับคายฮาแวร์ตก็ไม่พร้อมนะผมก็ถือว่าความพร้อมขาดหายไปเยอะกับการกับเชลซีครับก็แอบมองว่าความพร้อมดูดีเหมือนกันเยอะครับแต่ต้องพูดตามตรงว่าในเรื่องของการที่ขาดดีแคลไลท์ไปเป็นตัวหลักตัวสำคัญตัว box to box ของทางอาร์เซนอลเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องยากครับการต่อบอลการขึ้นเกมก็อาจจะดูยากเกินไปหน่อยผมมั่นใจว่าวันนี้เชลซีน่าจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เฉือนชนะไปได้ครับหนึ่งประตูมีเห็นครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางสิงห์บลูเชลซีอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมดสี่คู่ครับตัวแรกครับเลือกเชียร์ที่ทางเลสเตอร์ซิตี้ครับตัวที่สองครับเลือกเชียร์ที่ทางสเปอร์นะครับผมตัวที่สามมองไปที่ทางสูงนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับและตัวสุดท้ายครับเลือกเชียร์ที่ทางสิงห์บลูเชลซีได้เองครับใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ